บราวนี่กระทะ บราวนี่ที่ทำง่ายที่สุดค่ะ แล้วอร่อยมากๆเลย ใช้วัตถุดิบในการทำน้อยมากๆนะคะ เพื่อนๆมือใหม่ก็ทำได้ เพราะทำง่ายมาก ไปลงมือทำกันค่ะ แป้งสาลีบัวแดง หรือว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม สูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อยนะคะ ผงโกโก้ สามสิบ กรัม ความเข้มข้นปรับได้ตามชอบค่ะ เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผงฟูเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา หรือจะไม่ใส่ก็ได้ค่ะ คนผสมส่วนนี้ให้เข้ากัน เข้ากันแล้วใส่ไข่ไก่เบอร์สาม สองฟอง น้ำมันรำข้าว หนึ่งร้อยกรัม นมสดจืด หนึ่งร้อยกรัม กลิ่นวานิลา สองช้อนชา แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีๆ จนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแบบนี้แล้วไปเตรียมใส่กระทะได้เลยค่ะ เบลใช้เป็นกระทะหินอ่อนก้นแบนนะคะ ขนาด ยี่สิบ เซนค่ะ ไม่ต้องทาน้ำมันที่ก้นกระทะนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้านหน้าด้วยเม็ดแอลมอนด์หรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเตรียมตั้งเตากันเลย เราจะอบบนเตาแก๊สนะคะ ใช้ไฟอบอ่อนที่สุดเท่าที่เตาแก๊สของแต่ละบ้านจะอ่อนได้เลยนะคะ ปิดฝาหม้อแล้วไปดูไฟกัน ไฟของเบลก็จะอ่อนแบบนี้เลยนะ เราจะอบทั้งหมด แปด นาทีนะคะ ครบ แปด นาทีมาดูหน้าตากัน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ปิดเตาได้เลยนะ แล้วก็อบแบบไม่เปิดเตานะคะ อีก ห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวอีก ห้า นาทีมาดูกัน ครบ ห้า นาทีก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่รีบทานก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ก่อนค่ะ ให้เขาเซ็ตตัว แต่ถ้าใครรีบทานก็ทานได้เลยนะคะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันสูตรอยู่ในคอมเมนต์ค่ะ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ